เดี๋ยวเราจะเอาช็อตที่ดีที่สุดเจอกับคุณพ่อนะครับ2 รุม 1ลุ้นเบอร์ดี้
โอ้ยเนี่ย cut fade ถูกต้อง ลงเพื่อกดดัน โอ้เบอร์ดี้ครับผม
สงสัยสูญเสียกำลังใจไปแล้ว
ดูดี ดูดี โอ้ชิบะดี โอ้
ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Match นะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาแข่งกับคุณพ่อเหมือนเดิม2 รุม 1 ก็มาสนาม Suvarnabhumi สวยมาก เดี๋ยวเราจะเอาช็อตที่ดีที่สุดเรา2คนนะครับ เจอกับคุณพ่อนะครับ2 รุม 1 tee shot นะฮะ คนแรกเต๋อ ไปแล้วฮะ ดอสวย โอเค หน้าทรายครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
ยืนไม่อยู่
ยังไม่อยู่
ร่างกายไม่เข้าที่เข้าทาง
เอาพ่อไปก่อนเลย
ไป dogleg ซ้าย
นักเล็กซ้าย
dogleg ซ้ายครับโค้งไปหาธง
อ๋อ
ธงอยู่ซ้ายมือ
โอเค
ช็อตแรกของพ่อ
โอเค
โอ้สวยงามมากลูกนี้
น่าจะข้าม ซ้ายพอดีเลย
โอ้ข้ามทรายไปเลยตัวเต๋าต่อช็อตแรก ได้อยู่
โอเค
ได้ข้างซ้ายโอเคครับ
เดี๋ยวเราเอาลูกของเต๋อหรือของพี่เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลูกไหนใกล้
เดี๋ยวไปดูที่จุดนู้น ลูกไหนเล่นง่ายกว่าด้วย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยู่ใน rough ก็อาจจะมาเอาแฟร์เวย์แทน เดี๋ยวช็อตแรกทีมเต๋อเต๋าจะมาเล่นลูกของเต๋อนะครับ อยู่ที่แฟร์เวย์ส่วนของพ่ออยู่ฝั่งนู้น
พ่อตกน้ำไปแล้ว
<laughs>
93
93 หลา loft 54พี่เต๋าก่อนเลย
เอาไว้สั้น
ไม่สั้นค่ะแต่มันออกขวาไปนิด
เมื่อกี้ตีไปฮะนึกว่าสั้นโอ้โหกลับทะลุนิดนึงไปขวาธงสวยมากลูกนี้ วิ่งขึ้นไปโอ้โหลุ้นเบอร์ดี้ใกล้แล้ว
ไปลุ้นเบอร์ดี้กัน กดดันแล้วนะ
71หลาใช่ไรโอเคลอม56ครับ71หลาตักไปแล้วลูกนี้ตั้งใจอยู่แล้ว
หายไปนิดนึง 2 คันธง
เดี๋ยวเราขึ้นไปลุ้นพัดกัน
ลงแน่เลยลง
ลงเพื่อกดดัน โอ้เบอร์ดี้ครับผม
เบอร์ดี้แรก
เต๋อต้องพัดไหมเนี่ย
<laughs> พัดก็ได้
พัด
เอาแล้วคนกดดันอยู่นี่พัดเบอร์ดี้เพื่อเสมอครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิดเดียวเท่านั้น
เอาละครับเราเต๋าเต๋อ one up ครับผม one up ครับ
รอบเดียวก็ลงแล้ว
หลุม2ครับพา5ผู้นำได้ขึ้นตีก่อนนะครับ
ขวาไปแล้ว
ไปครับ
after birdie เข้าป่าไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เข้าป่าแต่ก็ยังได้อยู่
เดี๋ยวยังมีเต๋ออยู่ไง
อ้าวตกทรายไปแล้ว
ตกซ้าย
อะไร
ทำไมมันไปงั้นอ่ะพ่อ ทำไม
รวบ
อ๋อรวบเหมือนกันเลย น้ำเลยทีเนี้ย น้
โอ้ตกแล้ว
คืออะไร
ตามพ่อไปเมื่อกี้จำภาพพ่อไว้ก็เลยตีไม่ดีเลย
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหนึกว่าลูกเราแย่สุดแล้ว ทุกคนแย่กว่าเราอีก อยู่ตรงนี้ฮะยังมีช่องอยู่เต๋อจะตีอะไรครับ
ไม้3เลยครับ
ของไม้สามลองของพี่ไหมของไม้สาม
ได้มาครับตอนนี้เหลือ220หลาพี่เต๋า
เราไม่ต้องรีบ เราเคาะไปก็ได้
หยิบ เลข5มาเคาะไปวาง
ำสวยอ่ะ
สวยงาม
เฮ้ยทรายเหรอ
อุ้ยตกทรายป่ะ
ตกทรายไม่เป็นไรรอลุ้นช็อตของเต๋อ
พ่ออยู่นู่นครับ พ่ออยู่ตรงนู้นนะฮะจะแก้มายังไงครับช็อตสองของพ่อนะฮะ อยู่ซ้ายสุดแต่ของเราอยู่ขวาสุด ตีไปแล้ว ตีมาวางกลางแฟร์เวย์ครับของพ่อ สวยมาก
ออกซ้ายอ่ะ
โอ้รวบซ้ายไปนิดนึง
ตกซ้ายแน่เลย อ่านทรายกระจายเลย
อ่ะไปซ้ายเต๋อไปซ้ายหน้ากินดีกว่า
ซ้ายหน้ากรีนครับ โอเคเราไปเลือกช็อตนู้น
ลองหัวไม้สามตัวใหม่ ของพ่อแก้มาหน้าทรายฮะ แต่เราสองคนตกทรายทั้งคู่เดี๋ยวอาจจะต้องไปเล่นลูกของเต๋อ เพราะว่าออนทรายใกล้กว่าลูกของผมนะฮะตีมา ตกทราย เดี๋ยวเราไปเลือกลูกของเต๋อที่อยู่ทรายนู้นกันนะครับ อันนี้ช็อตที่3นะครับ83หลาถึงกรีน ไปแล้วฮะลูกนี้ ธงหักไหม ซ้ายธงอีกแล้วนี่ยิงเบอร์ดี้ครับในดุนเบอร์ดี้อยู่ นี่บอลนี้เลย ธงอยู่นี่ตีเบี้ยวนิดเดียว
นี่ของพ่อออน
เฮ้ย ตอนนี้ครับระเบิดทรายโปเต๋อ
โอเคขึ้นมาได้นิดหน่อย
โอเค
บ่อทรายลึกนิดนึง
ว้าว อีกทรายหนึ่ง
ข้ามไปอีกทรายหนึ่งแล้วครับผมลูกนี้ แคดดี้บอกมีลายประมาณขวาวงกิฟ ออกไปแล้ว
เบาไปไหมคะ โอ้โห
เบาไปหน่อย
สวย น้ำหนักดี
แรง วงกิฟยัง เดี๋ยวยังมีการบ้าน
แรงแล้วแรงแล้ว
มา
โหแรงมาก
สวยงาม
โอเคเชฟาครับ
ไปชนกันครับหลุมนี้ เรายังนำอยู่ฮะ หลุมนี้เสมอกัน เดี๋ยวเราจะตีข้ามพุ่มไปนะฮะ
โอเคครับหลุม3พา4
ต้องเล็กขวายังตีไม่โดนเลยหมูไม้วันนี้
นี่แหละหลุม3นี่แหละเต็มที่
สวย
สวยมากลูกนี้โอ้โห
โอ้ลูกนี้สวยจริง เออหมุนอย่างนี้ได้
ข้ามพุ่มไม้ไปประมาณ250หลาครับ
ใช่เหรอ
<laughs>
อ้าวตีดอเข้ามาลูกนี้สวยมาก
สวยด้วยสวย
สวยครับสวยข้ามทรายไปนะเด้งไปแล้ว
โอ้โหตามสั่งเลยนะตามที่เล็งไว้เลย
เหลือ 140ได้นะ
โปรเตอร์ครับ
ตามไปที่เดียวกัน
ยังไม่เป็นโปรนะจะเรียกโปรไว้ก่อน สวยมากโอ้โห
โอ้แน่น
น่าจะไกลกว่าพี่นะลูกนี้
ไปเลือกลูกเล่นกัน
เกือบถึงถนน
ดีแล้วไม่ตกน้ำ
ครับได้มาไกลสุดนะฮะรองลงมาก็คือพ่อ นะครับของผมอยู่ข้างหลังนู้นเก็บมาแล้วนะฮะสั้นสุดนะฮะเดี๋ยวให้พ่อไปก่อนครับ เอา29 หลาถึงธง สายธงอีกแล้ว วิ่งขึ้นไปยังไม่อ่อน โอ้ยดอเข้ามาแล้วสวยสวย
ลูกไปนิดนึง
เลี้ยวเข้ามาแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้ดอเลยสวยงาม
ครับ ลมพัดจากขวาไปซ้ายนิดหน่อย หลังลูกไปหน่อย
พ่อนะครับยิงเบอร์ดี้ลูกนี้
ผมว่าให้ขวาหน่อยนะ
ลงนิดหน่อยลง
โอ้ย
ไปแล้ว
นิดหน่อย
เปิดพัตเตอร์วะเนี่ย
เปิดถ้ามันเปิด
เรามีช็อตแก้ครับให้พี่เต๋าพัตเบอร์ดี้อีกรอบตำแหน่งเดียวกันลายเดียวกัน เมื่อกี้มีอาจารย์ โอเค
โอเคครับ
เข้าวงกิฟต์ครับ
พาครับพาครับ
ได้พาครับหลุมนี้ พ่อพัดพาเพื่อเสมอครับลูกนี้ เอ้า
กิฟแล้ว
ไม่ลงเมื่อกี้
ลุ้นวันออนได้
โอเคถึงธง250หลา
โอเคพ่อตีวันออนไหมเนี่ย
ไม่
ตีวางเหรอ
พ่อจะตัดทรายไป
เพราะว่าก่อนถึงธงมันจะมีน้ำ
โอ้โห
โอ้คัดเฟด
ถึงไหมอ่ะถึงเปล่า
เอ้ย
เหมือนจะตกสาย
ตกทรายนะครับโอเคโปรเต๋าจะวันออนครับ250หลา
บ่อเล็กนะฮะ
เล็งบ่อทรายเดียวพ่อแล้วกัน
คนหนึ่งต้องบู๊คนหนึ่งต้องหมุน
โอเค
โอ้
เข้าซ้าย
วันนี้ driver มานะครับ
โอ้ไกลมาก
โอ้โหข้ามทรายไปไกลมาก
เดี๋ยวบุกได้ บุกไปเลย
มา โอ้
ไปไหนอะ
โด่งขึ้นไปนู่นนู่นน่ะ
ลอยฟ้า
ตกน้ำแล้ว
สงสัยจะไม่รอด น้ำแน่เลย
จุ๋ม
ตั้งทีออฟสูงเลย
นี่ไงแล้วพ่อไม่บอกแต่แรกคือพ่อให้ตีก่อนไง พ่อวางแผนไว้
เพราะว่าตาม2 point ไง
ระยะธงเลย ถ้าเราตีตรงกว่านี้ก็น่าจะถึงนะครับ
อืม ใบ
โอ้ไกลไปหน่อย
จิ้มไปหน่อย
พี่เต๋าชิปทะลุไปข้างหลังฮะ
ดูดี
สวยมากลูกนี้
ดูดี
โอ้โห
ดูดี
โอ้โหลูกเบอร์ดี้ใกล้ครับผม
ลงกิฟครับโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วคุณพ่อครับระเบิดทรายครับลูกนี้ โอ้โหทะลุไปแล้ว ตกทรายบ่อหน้าครับผม ยังตื่นเต้นอยู่เจอกล้องเข้าไปเอาละครับเรามีโปรเต๋อช่วยชีวิตนะฮะนี่ฮะเต๋อโอ้โห ใกล้ธงมากอยู่นี่ครับแล้วลูกของผมอยู่นู่น ขอบกินแต่ลูกของพ่ออยู่นู่น <laughs> โอ้โห สกรูนิดนึง
โอ้แรงจังเลย
หยุด
โอ้ตามลูกไม่ทันเลยครับ
ไปช็อตนะลูกนี้
ต่อให้ก่อนหรือเปล่า 3-4 หลุมเนี่ย
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าหรือเปล่า
มาพี่เต๋ายิงเบอร์ดี้เพื่อขึ้นนำ3 แต้ม
ลงเบอร์ดี้
โอ้โห
สองเบอร์ดี้แล้วครับวันนี้ ไป โบกี
โบกี้
้
โบกี้ต้องเสียงดังๆหน่อยคนละทีม <laughs> หลุม5ครับพา3ระยะเท่าไหร่ครับ
130
130พี่เต๋าใช้เหล็กอะไร
เหล็ก9ครับ
เหล็ก9ทวนลมนิดๆ
เหล็ก9ตีเต็มวงไป
โอเค
ธงหน้าด้วยเต๋อ เดี๋ยวเราจะตีบุกธงเลยครับ
เอาให้ธงหัก
เอาขวาไปแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ถึงไหม
นำสามเหรอ
ตูม
นำสามเหรอ
<laughs> ตกน้ำไปแล้ว1
อ้าวหลังลูกหรือเปล่า
โดนดีนะ ออนครับออนซ้ายมือ
โอเคไปยิงเบอร์ดี้ได้ โอ้โหดอเข้ามาแล้วลูกนี้
สวยมาก พอแล้ว
อุ้ยทะลุ
ทะลุ
ของผมตกน้ำไปแล้วฮะแต่ว่า มีลูกเต๋ออยู่ เดี๋ยวพี่จะชิปแบบว่า
ชิปอินเลยเบอร์ดี้
chip in เลย เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงบนกรีนแล้วนะฮะคุณพ่อนะครับผม on เนี่ยครับสุดขอบกรีนนะครับผม ลูกที่เต๋อตีมาครับอยู่นู่นฮะ เราก็มีโอกาสสู้ได้อยู่ถ้า chip in เข้าไป
ช็อต2พา3ชิปเบอร์ดี้ ดูดีดูดี โอ้ชิปไปดิ โอ้ สุดยอดมาก chip in เลย
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ฟุก
อะไรนะ
ฝีมือมาก
พ่อไม่ยอมรับพ่อบอกฟุก
โอ้โห
ไปเตะไปซ้อมไป พ่อครับเบอร์ดี้ครับ
เบอร์ดี้คนนึง แรงไปไหมเบอร์ดี้
เฮ้ย โอ้
เอาปูติ้วเลย
โอ้ นิดเดียวนิดเดียว โอ้โห
เสียดายครับผมนึกว่าลงชนไปแล้วนะเนี่ย
นี่กี่ up แล้วเต๋อตอนเนี้ย สี่ปะ
4 up แล้ว
สี่ up แล้วครับจะปลดได้สักหลุม
5 หลุมเหลืออีก4หลุมพ่อต้องชนะรวดถึงจะเสมอ เป็นไง
สงสัยสูญเสียกำลังใจไปแล้ว
อ่อนเลย
ครับเบอร์ดี้ขึ้นก่อนอีกแล้วหลุม6พา4ข้ามน้ำ220
โอ้ยลวก ลวกเข้าป่า
รวมหน่อย
ชนต้นไม้
หลบแดดครับหลบแดด
ไปตีในร่มต่อไป
แดดมันร้อนต้องเข้าใจหน่อย
<laughs>
พ่อเล็งไหน เล็งต้นเล็กๆใช่ไหม โอ้สวยงาม
สวยดอเข้าไปแล้ว
กลางทีวี
ข้ามเนินไป
โอ้ข้ามเนินพอดี
โอ
รวบเห้มือนกันเลย ไปต้นเดียวกันแล้วต้นไม้ใหญ่จริงๆด้วย ต้นไม้ใหญ่เดียวกันเลย
การแหละอ้าวเข้าลึกกว่าด้วย
โอ้โหที่เดียวกันเลย ร้อนแดดครับร้อนแดด
เข้าลึกกว่าแต่จะออก
นี้โดนปลดแน่
ง่ายกว่า
เต๋อ ลูกพี่อยู่นี่เลย ช็อตสองของพ่อ ไปแล้ว on โอ้โห on แล้วคุณพ่อ on แล้ว on ยัง ยากด้วยลูกนี้ต้นไม้อยู่ข้างหน้าครับ
ต้นไม้บังมองไม่เห็นธง
บังธงเลย
เดี๋ยวจะตีเฟดครับลูก
ตี fade ใช่ไหมพี่จะได้หลบก่อน หลบหลังต้นไม้ก่อน ระวังนะฮะ นี่ไง
โอ้ ไปเลย
อ๋อไปแฟร์เวย์โอเค
โอ้ ครับเล่นยังไงครับลูกนี้
เดี๋ยวนี่แหละไปตรงๆเลย
โอเควิ่งเลียดๆไป
ลูกนี้สวย
โอ้ยเนี่ยคัดเฟดถูกต้อง
โอ้ยสวยออนอ่ะ ออน
อุ้ยน่ากินโอเค
โอเค โอ้แก้เกมได้ดีมากครับลูกนี้
ยอด
ไป
สิทธิ์โปรแจ็คครับ เดี๋ยวไปเก็บลูกมา คุณพ่อออนแล้วครับ พ่อลุ้นเบอร์ดี้ใช่ไหม
ของเต๋าอยู่นี่ใช่ไหม
ของเราอยู่นี่
แก้ไขมาดีมาก
นี่ฮะ ระยะถึงธง
โอ้ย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 ชนธงโอ้ย นิดเดียว ลายดีครับ
อยู่ใกล้มัสยิดนะ เต๋อลูกนี้ครับช็อตที่สอง สวยมากๆลูกนี้วิ่งเข้าไปแล้ว โอเค เอาลูกนี้ครับ <laughs> พ่อครับพัตเบอร์ดี้ลูกนี้ครับ พัตลงเพื่อปลดนะครับ
กิ้งมาดีมาก
โอ้หมดแรงครับหมดแรง
โอ้โห ง้าง <laughs> ง้างเหมือนจะพัดแรงเลย
เมื่อกี้เราเสมอกันใช่ไหมเต๋อ
เสมอ
เราชนะดิ
ชนะแล้ว สกอร์ขาดแล้วตอนนี้
สรุปผลวันนี้นะครับ เต๋อกับเต๋านะครับผมชนะโปต่อยนะครับเย
หกห้ลุมบวก4 point
เอาละครับผมวันนี้ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับผมสรุปว่าเต๋ากับเต๋อนะครับชนะพ่อไปนะครับเย้ เป็นยังไงเต๋อ
สุดยอดอยู่แล้ว
พ่อ
นี่ฟอร์มเราดี
ยังไง
อันนี้ถือว่าฟุกทีมนั้นฟุก
เฮ้ย
ฝีมือ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเราวันนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบาย